สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง NATCHANONG อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะจะมาทำคลิปรีวิว iPad นะครับ เป็น iPad ตัว Gen 7 นะครับ หรือว่า iPad ปี 2019 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวเริ่มต้นที่ถูกที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบกึ่งรีวิวแล้วก็แบบเล่าประสบการณ์การใช้งานนะครับ ว่าใช้มาเป็นยังไงบ้างชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเนาะก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะ แกะกล่องให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือแกะมาใช้แล้วนะครับ อันนี้ซื้อที่ Studio 7 นะครับ ก็จะเป็นถุงแบบนี้เนาะ อันนี้ซื้อมาพร้อมกับ Apple Pencil นะครับ ซื้อ iPad แล้วก็ คู่กับ Apple Pencil นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องข้างในให้ดูนะครับ แกะกล่องมานะครับ ก็จะมี จริงๆจะมีเครื่อง iPad วางอยู่บนนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าเราเอาออกมาใช้แล้ว มีพวกคู่มือนะครับผม คู่มือแล้วก็สติกเกอร์เนาะคงไม่ต้องเอาออกมาให้ดูเนาะ มันมีแค่พวกคู่มือแล้วก็สติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จขนาด เป็นหัวชาร์จขนาด 10 วัตต์นะครับ อันนี้ก็แถมมาในกล่องนะครับ มีหัวชาร์จแล้วก็ เก็บยังไงวะ มีหัวชาร์จแล้วก็มีสาย Lightning นะครับ เป็นเหมือนสาย iPhone ทั่วไปนะครับ อันนี้ที่ยังไม่ได้แกะออกมาใช้เพราะว่า มีอันเก่าอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ได้แกะมาใช้นะครับ ในกล่องก็มีแค่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับ ราคาก็อันนี้ที่ซื้อมาตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi ปกตินะครับ ไม่ใช่รุ่น cellular นะครับที่ใส่ซิม อันนี้ใช้งาน Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ 32 กิกนะครับ 1,900 บาทครับผม รวมกับ Apple Pencil นะครับ อันนี้ไม่ได้แกะกล่องออกมาให้ดูนะ นี่เป็นตัวนี้ที่ติดอยู่กับ iPad เลยนะครับ ก็ราคา 3,400 บาทนะครับ รวมกันมันก็จะเป็น 14,300 นะครับ อันนี้เป็นราคา 14,300 นี่รวมแค่ ไม่ใช่รวมแค่ดิ 14,300 นะครับ รวมตัวเครื่องกับปากกานะครับ ค่าฟิล์มกับค่าเคสก็ บวกเพิ่มทีหลังอีกนะครับสำหรับใครที่อยากได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ ก็ใช้โปรนักศึกษาซื้อได้เนาะมันก็จะลดลงไปอีกนะครับ 1,900 ก็จะเหลือ 1,200 บาทนะครับ แต่ถ้า Apple Pencil ถ้าจำไม่ผิดลดเหลือ เท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะลดเหลือ 3,100 บาทเนาะจาก 3,400 บาทนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ พิมพ์ไปว่า Apple เพื่อการศึกษานะครับ ก็เข้าไปก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ หรือว่าซื้อตามร้านที่เป็นแบบ ร้านที่อยู่ในมหาลัยอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะมีพวกโปรนักศึกษาให้ แต่ถ้าไปซื้อตามร้านทั่วไปไม่มีนะครับ มาพูดถึงสเปคนะครับ วันนี้นะครับสเปคก็ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะ ก็ มาพูดคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น iPad Gen 7 เนาะเพิ่มให้ใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านะครับ ก็คือรุ่น Gen 6อ่ะจะเป็นจอ 9.7 นิ้วนะครับ แต่ว่า ตัว Gen 7 เนี่ยก็ จอขนาด 10.2 นิ้วนะครับนี้ก็เพิ่มจอขึ้นมาเนาะแล้วก็ราคายังถูกลงกว่าด้วยนะ เพราะว่าตอน Gen 6 อ่ะราคา 11,900 นะครับ อันนี้ก็ลดลงมา 1,000 แล้วก็เพิ่มขนาดจอด้วย แต่ว่ายังใช้ชิปเดิมนะครับ เป็นชิป A10 นะครับ ผมถึงว่าจะเปลี่ยนมาเป็น iPad Gen 7 เนาะ แต่ว่าก็ยังใช้ชิปเดียวกันกับ iPad Gen 6 อยู่นะครับ ชิป A10 นะครับ ที่ยังใช้อยู่กับของ iPhone 7 นะครับ เป็นชิปเดียวกันเลย ถามว่ามันนานไหม จริงๆ มันควรเปลี่ยนไหม ผมว่า อันนี้ผมก็ว่าแล้วแต่คนใช้งานนะครับ เพราะว่าชิป A10 ถึงว่ามันจะนานใช่ไหมมันออกมาตั้งแต่ iPhone 7 นะครับ แต่ว่าพอลองเอามาใช้งานแล้วเนี่ย เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเอาชิปรุ่นใหม่มาใส่กับเนี่ยราคามันก็อาจจะสูงได้ นี้ราคามันก็ถูกเนาะ เพราะว่าเป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ก็มันก็สมเหตุสมผลกับราคา รุ่นเนี้ยครับก็คือนักศึกษาซื้อเยอะมากนะครับ เพื่อนพวกนักศึกษานักเรียนเห็นใช้กันเยอะมาก ใช้ ชิป Apple A10 เนาะ บางคนก็อาจจะบอกว่าเก่าเนาะ ก็มันเป็นของชิปของ iPhone 7 เนาะ จนตอนนี้มันถึงพวก iPhone รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมก็เพียงพอนะครับ ผมใช้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส่วนมากก็คือ iPad รุ่นนี้ใช่ป่ะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ คนก็จะซื้อมาพวกจดโน้ตเนาะ เพราะว่ามันรองรับ Apple Pencil เนาะ ก็ซื้อมาจดโน้ตดูหนังฟังเพลงนะครับ แล้วเวลาเอาไปเรียนก็จดตามที่อาจารย์สอนนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้แบบซีเรียสขนาดนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ราคาเปิดตัวก็ไม่แรงด้วย พื้นที่จัดเก็บเนาะ พื้นที่ของ iPad พวกหน่วยความจำเนาะ 32 กิก ของตอนนี้ผมใช้อยู่ 32 กิกนะครับ ถ้าเอามาใช้จดไฟล์ จดโน้ตหรือว่าพวกไฟล์เอกสารแล้วมีแก้งานอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันก็ไฟล์เอกสารมันก็ไม่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ในเครื่องก็เหลือประมาณ 7 กิกกว่านะครับ เกือบ 8 กิก อันนี้ในเครื่องก็มีเกมด้วยเนาะ ก็ ขนาดมีเกมก็ยังเหลือๆนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ถ้าใครสำหรับใครที่แบบว่าเก็บรูปหรือแบบโหลดแอปใช้เยอะมากๆ ก็แนะนำเป็นรุ่น 128 กิกนะครับ ราคาก็จะ 13,900 บาท สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เหมาะสมกับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้จริงจัง ไม่ได้ใช้แบบหนักๆ ใช้สเปคหนักๆนะครับ ถ้าใช้ขนาดนั้นก็ต้องไปซื้อ iPad Pro นะครับ น่าจะ เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าใช้งานพวกหนักๆนะครับ อาจจะแบบตัดต่อหรือว่าอาจจะแต่งรูปแบบต้องการจอที่แบบว่าดีกว่า พวกตัวนี้ก็ ลองไปดู iPad Pro นะครับ จอพวกนี้ก็จะสู้พวก iPad Pro iPad Air ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าราคาห่างกันเยอะมาก แต่ก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่าราคาเปิดตัวไม่แรงเนาะ ส่วนตัวซื้อมาทำอะไรก็ซื้อมาเพื่อใช้สำหรับการเรียนอย่างเดียวมันก็ จะตอบว่าไง จะตอบว่าซื้อมาเรียนอย่างเดียวก็แบบดูเหมือนแบบโกหกใช่ป่ะ เพราะว่าซื้อมามันก็ไม่ได้แบบเรียนอย่างเดียวก็แบบมีดูหนังฟังเพลงเล่นเกมบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าจดอะไรบ้างใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ แอปที่ใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใน iPad นะครับ ก็ มีพวกเกมนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูพื้นที่จัดเก็บก่อนดีกว่ามันพอไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับ พื้นที่จัดเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือลงมาแล้วนะครับ เพราะว่า โหลดอะไรมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 6.99 กิกนะครับ เดี๋ยวให้ดูโน้ตนะครับ อันนี้ ที่จดเนาะก็ใช้ประมาณนี้นะครับ มันก็มีข้อดีตรงที่แบบเราไม่ต้องปริ้นชีตไปเรียนใช่ป่ะ บางทีแบบ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรียนนะครับ อาจารย์ก็จะแบบแจกไฟล์มาใช่ป่ะ แล้วก็ให้เราปริ้นชีตมาเรียนอย่างเงี้ย เราก็มันก็ช่วยประหยัดตรงนี้ได้นะ ตรงที่ไม่ต้องปริ้นชีตไปเรียนเอา iPad ตัวเนี้ยไปเรียนได้ แล้วก็จดได้ แล้วก็ มันไม่ได้ประหยัดค่าชีตอย่างเดียว ถ้าระยะยาวนะครับ Apple Pencil เนี่ยมันก็คือเหมือนซื้อปากกาแท่งเดียวนะครับ แต่ว่าเหมือนมีปากกาหลายด้ามอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็แบบมีหัวหลายหัวให้เลือกนะครับ ก็ไม่ได้มารีวิวแอปเนาะ ก็ไม่ได้บอกละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ให้ดูพวกปากกาพวกอะไรนะครับ พวกสีปากกาเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีพวกหัวปากกา อันนี้มันแอปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แต่ว่าบางแอปก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ผมมาแบบพวกจดโน้ตจดอะไรไม่ค่อยเก่งใช่ไหมก็ จดทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าแบบเดี๋ยวเปิดตัวอย่างก็เป็นตัวอย่างการจดโน้ตจาก iPad นะครับ คือบางคนอ่ะเขาจดสวยมาก จดสรุปสอบสรุปอะไรแบบอ่านเนี่ยทำแบบเนี้ยมันเลยดูน่าอ่าน ถ้าใครจดเก่งๆก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครจดไม่เก่งก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเล่นเกม มีเล่นเกมทั่วไปแล้วก็พวก ROV นะครับ ก็ ลื่นๆนะครับ เล่นก็ไม่มีปัญหาเนาะ ดู YouTube ก็สะใจดีนะครับ เพราะว่าจอใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับว่า มันเป็นชิป A10 แล้วมันแบบช้าไหม เพราะว่าแบบมันดูหลายปีเนาะ มันก็พอใช้นะครับ มันก็ไม่ถึงกับว่าช้ามากนะครับ เปิด LINE นะครับ กดออก ก็ ถ้าเข้า Facebook ก็เนี่ยครับ มันก็ไม่ถึงกับว่าช้ามากอะใช่ปะที่ซื้อมาก็มีพวกจดโน้ตเนาะ แล้วก็ ใช้เลคเชอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ชอบมากเลยก็คือมันแบ่งหน้าจอได้ เรากำลังจดอันนี้ใช่ปะแล้วเราจะแปลภาษาหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็ เปิดมาแล้วก็ลากมาแบบนี้ คือแบ่งเป็น2หน้าจอแล้วก็แปลภาษาได้นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบเลยนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่เนาะเพราะว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ ผมว่าทั้งวันนะครับ ทั้งวันนี้คือหมายถึงแบบว่า ถ้าใช้จดโน้ตหรือว่าเรียนอะไรต่างๆเนี่ยแบบใช้งานทั่วไปนะครับ แบบเปิดพวกเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าใช้จดโน้ตฟังเพลงอะไรทั่วไปอย่างนี้นะครับ แบบเล่น Facebook อะไรเงี้ยก็คือทั้งวันก็ได้นะครับ แต่ถ้า ใช้แบบหนักๆนะครับ อาจจะแบบแต่งรูปหรือว่าแบบเล่นเกมใช้เครื่องหนักๆอะไรเงี้ยแบตมันก็จะลดไวกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าแบต iPad มันก็ได้นานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่ของ Apple Pencil นะครับ สามารถใช้ได้นานนะครับ แล้วก็ชาร์จแป๊บเดียว ถ้าถามว่าเหมาะกับการใช้งานแบบไหนก็สำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ คนที่แบบว่าแบบโปรหรือแบบว่าใช้งานโหดๆก็ลองดู iPad Pro นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะก็ใช้งานทั่วไปเด็กๆนักเรียนนักศึกษา เรามาพูดถึงเรื่องข้อดีกันบ้างนะครับ ข้อดีนะครับสำหรับผมนะผมว่าก็ราคาถูกนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นนั้น 1,900 ราคานี้ยังไม่รวมปากกานะครับ ไม่ใช่ปากกาดิยังไม่รวม Apple Pencil นะครับก็คือราคาเครื่องเปล่าๆอ่ะ 1,900 ใช่ไหม ถ้าเราใช้โปรราคานักศึกษาซื้อ มันจะเหลือ 1,200 นะครับ ก็ถือว่าเป็น iPad รุ่นเริ่มต้นที่ถูกมากนะครับ อันนี้ก็คือแบบถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ จอใหญ่กว่าเดิมเนาะจากจอ 9.7 นิ้ว พอ มาเป็นรุ่น Gen 7 เนี่ยก็ปรับมาเป็นจอ 10.2 นิ้วนะครับ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่เนาะชอบตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ สามารถต่อกับ Smart Keyboard ได้นะครับ รุ่นก่อนหน้าต่อไม่ได้นะครับ Smart Keyboard ก็สามารถต่อได้กับรุ่น Gen 7 ข้อดีก็ มีประมาณนี้ครับ อาจจะมีมากกว่านี้แต่ว่าคิดไม่ออกนะครับ ส่วนตัวที่ชอบเลยก็มีประมาณนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียนะครับ ที่ผมมองว่าเป็นข้อเสียนะก็คือ ผมว่าจอมันลึกนะครับ จอมันลึกลงไปจากผิวกระจกมันนะคือปกติอาจจะชอบใช้เครื่องสีขาวมากกว่านะครับ แต่คือที่ซื้อเครื่องสีดำก็เพราะว่าให้มันดูกลืนกันเนาะกลืนกันไปกับจอนะครับ ลองเดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะครับ เครื่องที่เป็นสีขาวอ่ะมันจะเห็นขอบจอตรงนี้ครับ ถ้าใช้ iPad Pro นะครับ iPad Pro ก็คือจอมันจะชิดกับอันนี้เลยอะแผ่นกระจกเลย มันจะมีช่องห่างระหว่างจอกับ กระจกนะครับ ก็คือกระจกด้านบนกับจอมันจะห่างกัน อันนี้ผมก็เลยว่าเป็นข้อเสีย แต่ก็ว่ามันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าใช้ใช้ไปมันก็ชินนะครับ ก็ปกติ แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นสำหรับบางคนที่แบบว่าสายวาดรูปนะครับ ก็คือหรือว่าใช้ปากกาแบบบ่อยๆ ใช้จริง ๆ จังๆ อย่างนั้นเลยเขาน่าจะซีเรียสนะครับ แต่คือสำหรับผมก็โอเคนะครับ รับได้ไม่ถือว่าเป็นปัญหาสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็ มองว่าแอบเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับ ก็มองว่าเป็นข้อเสียนะครับ ก็คือใช้ ชิป CPU รุ่นเก่าเนาะเพราะว่า ก็คือ iPad ตัวเนี้ยเปิดตัวมาปี 2019 ใช่ปะแต่ว่า คือใช้ชิปของ iPhone 7 นะครับ ชิปของ iPhone 7 มันอาจจะนานไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็สมเหตุสมผลกับเรื่องราคาใช่ไหมเพราะว่าถ้าใช้ชิปที่มันใหม่กว่านี้ราคามันก็ต้องสูงขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นข้อเสียเนาะข้อเสียก็มีประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่พบปัญหาหรือว่าอะไรนะครับสำหรับคลิปรีวิวก็ จบแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อคิดเห็นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เกี่ยวกับว่าแบบบางทีอาจจะลืมพูดนะครับ ก็หรือว่าอยากรู้ตรงไหนเนี่ยก็ สามารถพิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับ ผมก็ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ หากมีข้อผิดพลาดก็โทษด้วยนะครับครับผม บ๊ายบาย